วันนี้ไปดีมาดี Channel 1928 ขอนำเสนอเรื่องราวค่ะ ของผู้มีจิตศรัทธาได้บริจาคที่ดิน มูลค่าตามราคาประเมิน 5,400,000 บาท ให้แก่ทางสมาคมพุทธเมตตาเทวาสงเคราะห์อากงเฮ่งเจียจังหวัดเลยค่ะ โดยยกที่ดินแปลงนี้นะคะ ให้เป็นสมบัติของเทพเจ้าปกปักรักษาภูมินรกทั้ง 4 เพื่อเตรียมก่อสร้างวิหารประดิษฐาน ให้กับสาธุชนค่ะ ได้เข้ามาสักการะบูชาสืบต่อไปค่ะ ทางเพจก็ต้องขออนุโมทนาสาธุบุญกับท่านผู้ใจบุญด้วยค่ะ
ไร่ละ1.5 ล้านค่ะ411 ไร่ค่ะ
411 ไร่
เป็นเงิน
รวม
600 กว่าล้าน
600 กว่าล้าน
มี
รักเอกบัว
มีหุ้นกี่คนพี่ในแปลงนี้
สามค่ะ
สามคน
มีกี่อะไรบ้าง
แล้วเราก็จะ
ส่วนปีแล้วบ้างครับจะ
จะ ติดป้าย จุดไหน
โอ้ใหญ่นะ
ติดป้ายที่ไหนบ้างครับ
600 กว่าไร่
ได้หลายป้ายเลย
กี่ป้ายอะพี่
โอ้โห 600 กว่าไร่
ขาย
อยาก
บอกว่าจะแปดซะ
ขาย ยกแปลงใช่ไหมครับหรือว่าจะแบ่ง
เก็บไว้ 10 ไร่
อยู่กับดินผมก็เจอ
เราจะซอยซอยซอยขายหรือว่า
มันซอยไม่ได้
ได้
มันเป็นแถบยาว
มันคือมันเป็นน้ำตกถ้าซอยก็จะไม่ได้มุมน้ำตกเลยก็เลยจะเก็บไว้เป็นของครอบครัวแค่10นอกนั้นก็คือจะขายออก
ทำป้ายจุดไหนตั้งป้ายจุดไหนครับถ้าขาย
นั่นไง ก็ไม่เคยติดค่ะก็มีแต่บอกมีคนมาบอกแล้วก็ทางแก่งเกี้ยง มันเป็นน้ำตกของหลังอบต
เองจะขายหรือ
เอง
ที่จะขายด้านหน้า
ตั้ง
ตัว เอง นะ
ขอคุณหมายถึงอะไรคะ
ที่จะขายเป็นตัวพี่จะขายใช่ไหมครับ
ค่ะ
มือ
ได้เงิน เท่าไหร่
เท่าไหร่
เฉพาะหนูเหรอคะ
ในหน้าเท่าไหร่พี่
18 ล้าน
18 ล้าน
พ่อหนูจะยก
ทำตึงๆทำตึงๆ
พ่อหนูจะยกให้18หนูก็จะได้ทำตรงนี้ หนูไม่มีเงินส่วนอื่นแล้วก็
กี่
ไม่ใช่
ที่ คือที่ดิน
ที่ดิน
ให้จุด ไหน ที่จะเก็บไว้หรือว่าจะยก จะถวายอะครับ
อ๋อนี่ค่ะ อยู่ตรงก่อนถึง
จุด
กรมอุตุนิยมมาเลยก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายไปขอนแดง
ติดกับอูแก่นนะครับตรงข้าม
ถนน
ถนนหน้ารีสอร์ทเลยค่ะตรงก่อนถึงไฟแดงจะอยู่
แยก
สาธารณสุข
กรมอุตุใช่ไหมครับ
ใช่
ซ้ายมือ
เป็น
ข้างสจ
นี่อุตุใช่ไหมครับ
1 ไร่
กรมทางหลวง
ทำป้าย มา ติด เอามาเจิม หลัง หล่อพระ
หล่อ พระ
นะ แล้วที่ดิน นี้ ยกให้ เจ้า เจ็ดแปด มันจะทำศาลเจ้า
นรก
นรก มัน รับบนแล้ว
แต่
ให้ทำป้าย มัน ไป ประกาศ ไม่ได้
เราต้องทำป้ายมา
ป้ายไม่ให้คนโกง
ทำให้ มาก หน่อย ต้องที่กว้างนะที่ต้องติดหลายจุดนะ จบ
ทำไมศาลเจ้าเราจะขยายหลายสาขา
มีหลายมุม
อ๋อพ่อคะพ่อหนูบอกว่าจะร่วมตั้งแต่เริ่มสร้างเลยค่ะ คนที่อยู่
สาธุ
พ่อจะต้องไปพูดว่าคนละ5 ล้านขั้นต้นขั้นต่ำ
สาธุ
แล้วก็ขึ้นทั้งหมด ฟ้าบอกว่าจะได้
ดี
ที่เยอะ
ดีนะครับสาธุ
ไปดีมาดี Channel 1928 ต้องขออนุโมทนาสาธุบุญไปยังครอบครัวคุณดนุพัฒน์วิทยาพัฒน์วงศ์ที่ได้มอบที่ดินจำนวน 1 ไร่ บริเวณริมถนนมะลิวัลย์เส้นเลยขอนแก่น เยื้องสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเลยในครั้งนี้ค่ะ